สวัสดีค่ะพี่น้อง ไป ไปข้างนอกมาจ้ะพี่น้องเป็นอัน พาพ่อใหญ่ไป ต่อหม้อมากก็ได้มาแวะแมคโครเนาะจ้ะเนาะ อ่า อยากกินพี่น้อง อันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นแถมมานำเนาะน้ำพริกคั่วกลิ้งว่าสันว่า ติ๋มจะลองผัดใส่สตอพี่น้องจ้ะคั่วกลิ้งใส่สตอเนาะพี่น้องเนาะเทื่อแรกเลยจ้ะแต่หมูนี่ติ๋มเอาจากออกจากซองฟรีซจ้ะพี่น้อง แต่เพิ่นยังอันแข็งอยู่พี่น้องจ้ะต้องรอให้เพิ่นอันน้ำแข็งละลายก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจังมาอัน ซอยน้ำกันกับติ๋มเนาะจ้ะเนาะ ว่าสุกแล้วหน้าตาจะเป็นตาแซ่บบ่เนาะค่ะจ้ะ มาซอยหั่นหมูเนี่ยพี่น้อง จะลองอัน อย่างก็คั่วกลิ้งหมูสไลด์พี่น้อง เทื่อแรกเลยจ้ะเด้อที่เฮ็ดนี่ นี่พี่น้อง ข้าว กินหุงแบบนี้จ้ะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวมันหน่วยใหญ่พี่น้องจ๋ากินสองคนตายาย วิธีหุงของติ๋มนะคะพี่น้อง และกะ นี่ก็หั่นเรียบร้อย และใบมะกรูดนะพี่น้อง สตอก็งามๆดีพี่น้องเบิ่ง น่ากินมากพี่น้องจ๋า อันเพิ่นแกะแล้วนี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาล้างอีกทีหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง <laughs> แล้วก็เออก็คือ อย่างก่อนนี้น้ำพริกคั่วกลิ้งเพิ่นมาพี่น้อง กิน แล้วก็ทดลองเฮ็ดด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปกติเพิ่นสิคั่ว คั่วกลิ้งบ่เพิ่นบ่ใส่สตอเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นติด ติดมากับสตอเฮา ก็เลยมาลองเบิ่ง แกะสตอ เข่าหุงแล้วเด้พี่น้อง ใส่ละ มองเปิดมองปิดเพิ่นก็ได้ อันนี้ร้อยร้อยกว่าบาท เห็นเพิ่นงามพี่น้อง สวยอยู่เด้พี่น้องจ้ะ แกะใหม่ๆ หลายเจิบอยู่จ้ะ จิมจะแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งเลยจ้ะเด้อ แบ่งใส่ครึ่งหนึ่ง บ่ะเดี๋ยวอัน จิมจะไปอันตั้งเตาแก๊สเนาะพี่น้อง อืม นั่นแหละเอ้ยนั่น นั่นแหละขอให้ <laughs> ใช่ ไม่เราเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะพี่เราออก มันจังไดอะพี่ก็เราเกิดปีเดียวกับน้องอะมันชะตาชีวิตเนาะพี่เราออกเนาะมันบอกบ่ถูกเนาะมันเขาเอิ้นยังไงล่ะพี่กรรมมันติดมาตั้งแต่แต่ก่อนเฮากับบ่ฮู้เนาะเฮาเฮ็ดชาติที่แล้วเนาะพี่เนาะกระเป๋าเขามาทางเรื่อง ใช่ ค่ะ ค่ะ น่ะ อืมอืม ค่ะ <laughs> ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ รสดี <laughs> ลำง่ายๆจ้ะ เอ่อกินสองคนนะจ้ะหม้อนี้มันหน่วยใหญ่พี่น้องจ้ะ ประมาณหาลิตรผลลีพี่น้องหรือหาลิตรหรือสิบลิตรผลแหละพี่น้องจ้ะ มันต้องครอบครัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้สองคนตายาย หุงใส่อันนี้มันเป็นพัดโอเรนอ่าถ้วยอนุมิเนียมนะจ๊ะ สุกแล้วพี่น้องจ้ะสุกแล้วพี่น้องมามาตักใส่จานเฮาบัดนี้ คั่วกลิ้งสะตอ รสจัดจ้านนี่พี่น้อง ติ๋มเติมแค่ น้ำพริกเพิ่นกะเผ็ดอยู่แล้วพี่น้องติ๋มเติมแค่อหย่างก่อน เอ่อรสดีไปน้อยนึงกับเอ่อซีอิ๊วฝาเขียวจ้ะ นี่น่ากินไหมคะพี่น้องจ๋า ติ๋มจะบ่ตั้งกล้องเลยจ้ะพี่น้อง เอ่อคั่วกลิ้ง เนื้อหมูหมูชิ้นพี่น้องใส่สตอจ้ะ นี่พี่น้อง <coughs> ติ๋มก็หุง หุงใส่อัน ถ้วยอลูมิเนียมพี่น้องเม็ดยังสวยเลยจ้ะ นี่แหละค่ะข้าวสวยเฮาเนาะจ้ะเนาะ ขาวจั๊วะเม็ดน่าทานมากพี่น้อง <coughs> ติ๋มไอพี่น้องเอ้ย อันนี้คั่วกลิ้งสตอเลยจ้ะเด้อหมู หมูชิ้นจ้ะ ผัด คั่วกลิ้งสตอหมูชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ติ๋มจะบอดกินให้เบิ่งได้จ้ะพี่น้องจ๋านี่แหละค่ะ อาหารจานเดียว ของติ๋มเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็ขอฝากบ้านน้อยๆหลังนี้นะในเด้อจ้ะการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของติ๋มเนาะจ้ะเนาะ อีสาน ส่วนมากจะเป็นทั้งอีสานทั้งเหนือเนาะจ้ะเนาะ นี่อาหารนี่เป็นของภาคกลางเนาะพี่น้องเนาะ กินได้ทุกสไตล์แหละติ๋มเนาะจ้ะเนาะคิดอยากพี่น้อง เทื่อแรกเลยจ้ะเด้อที่ติ๋มผัดสตอ อ่าคั่วกลิ้ง หมูชิ้นพี่น้องจ๋าหน้าตากับประมาณนี้แหละจ้ะ ติ๋มก็ขอฝาก ช่อง Tim channel สบายสไตล์นำแน่เด้อจ้ะพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ติ๋มนำแน่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามารับชมเด้อจ้ะเด้อขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ